ลองนึกภาพตามนะคะว่า ในตัวเราเนี่ยมีเหมือนแผนที่พลังงานซ่อนอยู่ มองไม่เห็นหรอกค่ะ แต่กลับส่งผลกับชีวิตเรามากๆเลย สิ่งนั้นก็คือจักระนั่นเองค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้แหละค่ะ เจาะลึกระบบจักระ 7 จุดหลัก อ้างอิงจากคู่มือวงล้อแห่งชีวิต
ครับผม เพื่อให้เราเข้าใจความเชื่อมโยงของร่างกาย อารมณ์ พลังงาน แล้วก็หาวิธีดูแลตัวเองแบบองค์รวมกันครับ
ใช่เลยค่ะ คือเป้าหมายเราอยากให้เข้าใจพื้นฐานกันก่อนว่า จริง ๆ แล้วเนี่ยจักระมันไม่ใช่เรื่องลึกลับอะไรเลยนะคะ แต่มันเป็นเหมือนภาษาที่ร่างกายใช้สื่อสารกับเรา แล้วมันก็เชื่อมโยงกับระบบสรีระจริง ๆ ด้วยค่ะ
โห น่าสนใจมากค่ะ
งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ว่าจริง ๆ แล้วจักระคืออะไรกันแน่คะ
ครับ คำว่าจักระเนี่ยมาจากภาษาสันสกฤตเลย แปลตรงๆก็คือวงล้อ มันเป็นเหมือนศูนย์กลางพลังงานชีวิต หรือที่เราอาจจะเคยได้ยินว่าปราณนะครับ ที่มันหมุนวนอยู่ตามแนวกระดูกสันหลังของเรา หลักๆที่เราจะคุยกันก็มี 7 จุด ทำหน้าที่เหมือนสะพานเลยครับ เชื่อมร่างกายที่เราจับต้องได้ กับมิติทางพลังงานทางอารมณ์ที่มันละเอียดกว่านั้น
ที่เมื่อกี้บอกว่าเชื่อมกับสรีระก็น่าสนใจนะคะ เพราะตำแหน่งของจักระเนี่ยมันไม่ได้ลอยๆเนาะ แต่ไปตรงกับพวกเครือข่ายเส้นประสาท ต่อมไร้ท่อสำคัญสำคัญเลย อย่างจักระที่ 5 ที่คอ ก็ใกล้ๆต่อมไทรอยด์เลยใช่ไหมคะ ที่คุมเรื่องการเผาผลาญการแสดงออกของเรา
ถูกต้องเลยครับ ตรงเป๊ะเลย และที่สำคัญมาก ๆ คือจักระทั้งหมดเนี่ยมันทำงานเป็นระบบนะครับ เชื่อมกันหมด นึกภาพเหมือนโดมิโนก็ได้ครับ ตัวหนึ่งล้มปุ๊บ มันก็กระทบกันไปเรื่อย ๆ ถ้าจุดไหนพลังงานติดขัด หรือ ทำงานมากไป มันก็จะส่งผลต่อจุดอื่น ๆ ด้วย
อืม เห็นภาพเลยค่ะ เหมือนกับว่าถ้าเราแบบรู้สึกไม่มั่นคงมากๆ ที่จักระหนึ่งใช่ไหมคะ
ครับผม
ปูดไม่กล้าแสดงออกที่จักระห้าไปด้วยเลยแบบนี้
ใช่ครับ มันส่งผลถึงกันได้หมดเลย งั้นเราลองมาดูภาพรวมแต่ละจุดกันคร่าวๆดีไหมครับ เริ่มจากฐานเลย
ดีเลยค่ะ เริ่มเลยค่ะ
ครับจักระหนึ่งมูลาธาร อันนี้อยู่ตรงฐานกระดูกสันหลังเลย เปรียบเหมือนรากฐานชีวิตเราเลยนะครับ เกี่ยวกับความรู้สึกมั่นคง ปลอดภัย การอยู่รอด ถ้ามันไม่สมดุลเนี่ย ก็อาจจะรู้สึกวิตกกังวล กลัวง่าย หรือมีปัญหาเรื่องเงิน เรื่องความไม่มั่นคงต่างๆ ในชีวิต
พอรากฐานโอเคแล้วก็ขยับขึ้นมาที่จักระ2สวาธิสถานนะคะ อันนี้จะอยู่แถวแถวท้องน้อย เกี่ยวกับอารมณ์ ความสัมพันธ์ ความคิดสร้างสรรค์ แล้วก็พลังทางเพศด้วย ถ้าตรงนี้ติดขัด อาจจะรู้สึกแบบเฉื่อยชา หมดไฟ หรือกลับกันเลยก็ได้ค่ะ คืออารมณ์จะสวิงง่าย แปรปรวน หรืออาจจะเสพติดอะไรบางอย่างได้ง่ายกว่าปกติ
นีปุระ ตรงนี้เป็นศูนย์กลางพลังส่วนตัวเลย ความมั่นใจ การตัดสินใจ ถ้าพลังงานตรงนี้อ่อน ก็จะรู้สึกไม่ค่อยมั่นใจ ลังเล แต่ถ้ามันแรงเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นคนชอบควบคุม หรือบางทีก้าวร้าวไปเลยครับ
แล้วก็มาถึงจุดสำคัญตรงกลางเลยนะคะ จักระสี่อนาหตะ อยู่กลางอกเราเลย เป็นเหมือนสะพานเชื่อมจักระส่วนล่างกับส่วนบน
ใช่ครับ เชื่อมกายกับจิตวิญญาณ
เกี่ยวกับความรัก ความเมตตา การอภัยถ้าจักระนี้ปิด อาจจะรู้สึกเย็นชา ไม่ไว้ใจใคร หรือบางทีก็อาจจะ พึ่งพาคนอื่นมากไปค่ะ
ขึ้นมาที่คอครับ จักระ5วิสุทธิ อันนี้ชัดเจนเลย ศูนย์กลางการสื่อสาร การแสดงออกความเป็นตัวเอง การพูดความจริง ถ้าไม่สมดุลก็อาจจะขี้อาย ไม่กล้าพูด ไม่กล้าแสดงความเห็น หรือตรงข้ามเลย คือพูดมาก พูดไปเรื่อย แต่ไม่ค่อยฟังใคร
จักระถัดไป หลายคนน่าจะคุ้นเคยนะคะ จักระ6อาชนะ หรือที่เรียกกันว่าตาที่3อยู่ตรงกลางหน้าผาก
ครับ ปัญญายาณ
ใช่ค่ะ เกี่ยวกับสัญชาตญาณ ปัญญา การมองภาพรวม ถ้าสมดุลดีเราก็จะใช้สัญชาตญาณนำทางได้ดี แต่ถ้าไม่สมดุลก็อาจจะสับสนมองอะไรไม่ชัดเจน หรือบางทีก็หลุดไปอยู่ในโลกจินตนาการเยอะไปหน่อย
และสุดท้ายครับจักระเจ็ดสหัสราลา อยู่กลางกระหม่อมเลย จุดสูงสุดเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณ ความตระหนักรู้ การเข้าใจอะไรๆที่มันเหนือไปกว่าตัวเรา ถ้าปิดกั้นก็อาจจะไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย หรือถ้าเปิดมากไปแต่ฐานไม่แน่นพอ คือจักระล่างๆไม่มั่นคง ก็อาจจะกลายเป็นคนเพ้อฝันงมงายฟุ้งซ่านได้เหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วการเรียงลำดับจากล่างขึ้นบนแบบนี้มันก็น่าคิดนะคะ คล้ายๆทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์เหมือนกันเนาะ
ใช่เลยครับ เป็นมุมมองที่น่าสนใจ
คือต้องมีฐานที่มั่นคงก่อนจักระหนึ่งถึงจะไปพัฒนาเรื่องความสัมพันธ์จักระสี่หรือใช้ปัญญายาณจักระหกได้เต็มที่อะไรแบบนี้
ใช่ครับ มันเป็นการพัฒนาตามลำดับขั้นจริง ๆ ทีนี้คำถามสำคัญต่อมาก็คือ แล้วเราจะดูแลหรือสร้างสมดุลให้ศูนย์พลังงานพวกนี้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้าง
นั่นสิคะ มีวิธีง่ายๆที่พอจะแนะนำได้ไหมคะ แบบที่เราเอาไปปรับใช้ได้จริง
มีหลายวิธีเลยครับ แล้วก็เน้นแบบองค์รวมด้วยนะ คือดูแลทั้งกายทั้งใจ เริ่มจากเรื่องใกล้ตัวเลย อย่างการเคลื่อนไหวและลมหายใจ เช่นท่าโยคะบางท่าเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อกระตุ้นจักระเฉพาะจุดเลย อย่างท่าเปิดสะโพกก็ช่วยคลายจักระสองได้ดี หรือการฝึกปราณายามะ การหายใจแบบสลับรูจมูก ก็เชื่อว่าช่วยปรับสมดุลสมองซ้ายขวา ส่งผลดีต่อจักระหกครับ
อ๋อ เรื่องอาหารก็เกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ เคยได้ยินเหมือนกันเรื่องกินตามสีจักระ
ใช่เลยครับ
เช่น อาหารสีแดง ผักหัวใต้ดินก็จะช่วยบำรุงจักระหนึ่ง หรือผักใบเขียวก็สำหรับจักระสี่ตรงหัวใจ
ถูกต้องครับ รวมถึงการเชื่อมต่อกับธรรมชาติ ง่ายๆเลย การเดินเท้าเปล่าบนดิน ก็ช่วยปรับสมดุลจักระหนึ่งได้ รับแสงแดดอ่อนๆตอนเช้า ก็กระตุ้นจักระ3การอยู่ใกล้ๆน้ำก็ช่วยเรื่องจักระ2ครับ
แล้วพวกพลังงานที่ละเอียดขึ้นไปอีกล่ะคะ อย่างพวกกลิ่นหอมหรือว่าเห็นคริสตัลอะไรพวกนี้ มันช่วยได้ยังไงคะ พอจะอธิบายหลักการคร่าวๆได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างสุคนธบำบัดก็ใช้กลิ่นจากธรรมชาติเข้ามาช่วย อย่างกลิ่นไม้ซีดาก็ให้ความรู้สึกมั่นคง เชื่อมกับจักระหนึ่ง หรือลาเวนเดอร์ก็อาจจะช่วยเรื่องการสื่อสารจักระ5ส่วนคริสตัลหรือหินสีต่างๆ ก็มีความเชื่อว่าหินแต่ละชนิดเนี่ยเขามีคลื่นพลังงานเฉพาะตัวที่สอดคล้องกับจักระต่างๆ เช่นโรสควอตกับความรักจักระ4หรืออเมทิสกับปัญญายาณจักระ6นอกจากนี้ก็ยังมีเสียงบำบัดอีกครับ เช่นการเปล่งเสียงมันตราเฉพาะของแต่ละจักระ อย่างเสียงแลมสำหรับจักระหนึ่งอะไรแบบนี้ เชื่อว่าคลื่นความถี่ของเสียงเนี่ยจะเข้าไปช่วยปรับจูนศูนย์พลังงานนั้นๆ คล้ายๆ เราปรับสายกีตาร์นะครับ
โห ฟังดูมีหลายมิติมากๆเลยนะคะ ตั้งแต่เรื่องกายภาพจับต้องได้ ไปจนถึงเรื่องพลังงานที่ละเอียดอ่อนมากๆ
ใช่ครับ และสุดท้ายที่สำคัญไม่แพ้กันเลย คือการบ่มเพาะจากข้างในของเราเอง เช่น การใช้คำยืนยันเชิงบวก หรือ affirmations ที่มันสอดคล้องกับคุณภาพของจักระนั้นๆ อย่างเช่นพูดกับตัวเองบ่อยๆ ว่า ฉันปลอดภัย และได้รับการสนับสนุน อันนี้ก็ช่วยจักระหนึ่ง หรือการทำสมาธิโดยกำหนดรู้ไปที่ตำแหน่ง แล้วก็อาจจะนึกถึงสีของจักระแต่ละจุดก็ได้ครับ
สรุปแล้วการดูแลจักระให้สมดุลเนี่ยส่งผลดีรอบด้านเลยนะคะ ทั้งสุขภาพกาย อารมณ์ ความคิด แล้วก็ความรู้สึกเชื่อมโยงกับเป้าหมายชีวิตเราด้วย
แน่นอนครับสำคัญคือไม่ต้องไปคิดว่าต้องทำให้มันสมบูรณ์แบบเป๊ะๆนะครับ แต่มันคือการฝึกฝนที่จะ รับฟังตัวเอง ตระหนักรู้ถึงสัญญาณข้างใน เริ่มจากอะไรง่าย ๆ ที่ทำได้ทุกวันก็ได้ครับ สังเกตว่าวันนี้รู้สึกยังไง ร่างกายอยากกินอะไรสีไหน หรือแค่ใช้เวลาสัก 5 นาที อยู่กับลมหายใจตัวเอง แค่นี้ก็ช่วยได้เยอะแล้วครับ
เป็นการเดินทางที่น่าสนใจมาก ๆ เลยค่ะ สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากข้อคิดให้ลองไปสังเกตตัวเองกันดูนะคะว่า ความรู้สึกทางร่างกาย หรือว่ารูปแบบอารมณ์บางอย่างที่มันเกิดขึ้นซ้ำๆในชีวิตประจำวันของเราเนี่ย มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณบอกอะไรเราอยู่หรือเปล่ากำลังชี้ไปที่ศูนย์กลางพลังงานจุดไหน ที่อาจจะต้องการความใส่ใจเป็นพิเศษ การตระหนักรู้ตรงนี้แหละค่ะ ที่อาจจะเป็นประตูบานแรกสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจากภายในตัวเราเองค่ะ